สนับสนุนโดย Isuzu D-Max Gold Series ใหม่ ฉลอง 50 ปีทอง Isuzu
ความยิ่งใหญ่ของโอลิมปิกไม่ใช่เฉพาะเรื่องสนามเท่านั้นเองครับไม่ใช่เรื่องของคนจำนวนมากนักกีฬาคนข่าวทั่วโลกจะมาเจอกันที่ปักกิ่งแต่ว่าที่ผมสนใจเป็นพิเศษคือตัวมาสคอตตัวสัญลักษณ์เนี่ย ทุกครั้งที่แข่งโอลิมปิกนี่ก็จะมีตัวเดียว โดดเด่นแล้วก็จำได้ว่าเนี่ยเป็นลักษณะสัญลักษณ์มีความหมายอย่างไรแต่ว่าจีนเป็นเจ้าภาพครั้งนี้ตัวเดียวไม่พอต้อง5ตัวเลย
5 ตัวเลยซึ่งดิฉันว่าเป็นวิธีการทางการตลาดในแง่การตลาดก็แยบยลมากเลยนะคะเพราะว่าคนส่วนใหญ่เวลาคิดซื้อตัวไหนดีตัวนี้ก็น่ารักตัวนี้ก็น่ารักซื้อหมดเลยแล้วกัน
อืม ครับ ครับ
ขายของได้ดีอีกนะคะแถมยังมีความหมายอย่างมากด้วยค่ะ5ตัวนะคะก็คือเปยเปยจริงๆฮวันฮวันหญิงหญิงหนีหนีแต่ละตัวเนี่ยมีสัญลักษณ์หรือว่าเป็นตัวแทนของอะไรที่น่าสนใจมากเลยนะคะ
อืม ครับ
อย่างตัวแรกเนี่ยเป่ยเป่ยมีสัญลักษณ์ปลานะนี่เขาเป็นปลานะสีฟ้าก็เลยเป็นตัวแทนจากท้องทะเลซึ่งชาวจีนก็ถือว่าปลาแล้วก็น้ำเป็นสัญลักษณ์แห่งความร่ำรวยแล้วก็มั่งคั่งแถมยังหมายถึงความเป็นเลิศทางกีฬาทางน้ำด้วยแล้วก็เป็นสัญลักษณ์แทนห่วงสีฟ้าด้วยของ5ห่วงโอลิมปิกค่ะ
อืม ครับ อืม และตัวที่สองคือจริงๆครับแน่นอนถ้าหากจะเป็นสัตว์น่ารักเนี่ยจีนหนีไม่พ้นต้องเป็นแพนด้าฉะนั้นจริงๆนี่คือแพนด้า
แพนด้าเป็นตัวแทนของป่านะคะนำความสุขไปทุกที่แถมยังเป็นตัวแทนของความสมานฉันท์ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติด้วยตรงส่วนหัวของเขาเนี่ยจะมีเครื่องประดับคล้ายๆกับดอกบัวนะคะซึ่งสะท้อนถึงความอุดมสมบูรณ์ของป่าเป็นสัญลักษณ์แทนห่วงสีดำของ5 ห่วงโอลิมปิกค่ะ
อืม อืม เปื่อยๆจริงๆแล้วก็ตัวที่สามคือฮวนฮวน
โอ้นี่เขาเป็นพี่ใหญ่นะพี่ใหญ่ของทั้ง5ตัวนะคะเพราะว่าสัญลักษณ์คือคบเพลิงโอลิมปิกตรงหัวของเขาเนี่ยจะเป็นเหมือนคบเพลิงเป็นไฟโชติช่วงสีแดงนะคะให้อารมณ์แบบฮึกเหิมเหมือนจิตวิญญาณของโอลิมปิกค่ะที่จะมอบส่งไปทุกที่นะคะแล้วก็เป็นสัญลักษณ์แทนห่วงสีแดงค่ะ
ครับ อืม ตัวที่สี่เนี่ยหญิงหญิงเนี่ยเป็นละมั่งน้อยสีเหลืองและที่มีความหมายมากคือมาจากทิเบตด้วยครับ
ก็เป็นการส่งมอบความสุขความแข็งแรงให้กับโลกนะคะแถมมือเท้าของละมั่งเนี่ยว่องไวมากก็เลยเป็นสัญลักษณ์ตัวแทนความเชี่ยวชาญของกรีฑานะคะทั้งประเภทลู่แล้วก็ลานแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ห่วงสีเหลืองค่ะ
อือฮึ ตัวที่ห้าครับชื่อหนีหนีเป็นสัญลักษณ์นกนางแอ่นสีเขียว
บินไปทุกที่นำโชคดีโชคลาภไปให้ทุกที่นะคะไม่มีพิษมีภัยแล้วก็เขาก็ให้หนีเนี่ยเก่งยิมนาสติกแล้วก็เป็นสัญลักษณ์แทนห่วงสีเขียวของโอลิมปิกค่ะ
อืม อืม ฉะนั้นมาสคอตทั้ง5ตัวเนี่ยบ่งบอกถึงตัวแทนของธรรมชาติด้วยใช่ไหมครับหมายถึงน้ำป่าไฟ ดินและอากาศ เป็นสัญลักษณ์ว่านี่เป็นอิทธิพลต่อศิลปะพื้นบ้านของจีนเป็นเวลาช้านาน ฉะนั้นเขาจะใส่ความหมายเข้าไปในทุกขั้นทุกตอนทุกตัวอักษรเลย
เยอะมากหรือว่าอย่างชื่อเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอ่านแค่ตัวเดียวนะคะก็คือเป่ยจิงฮวนหญิงหนี
ใช่
ปักกิ่งยินดีต้อนรับคุณแม่คิดได้ยังไงคิดได้ยังไง
แล้วของที่ระลึกนี่ขายได้เยอะไหมถ้าที่ไปดู
โอ้โหขายดีมากเลยนะคะเอาแบบถูกลิขสิทธิ์ก่อนแล้วกันนะคะก็คือว่าจะมีร้านเนี่ยที่ได้รับการอนุญาตทั้งหมด
ครับ ครับ
28 แห่ง แล้วก็มีจุดจำหน่ายชั่วคราวนะคะอีก 160 แห่ง กระจายอยู่ทั่วเมืองจีนเลยนะคะยิ่งใกล้ช่วงโอลิมปิกรายได้ยิ่งดีค่ะบางร้านเนี่ยทำรายได้สูงถึง 1 ล้านหยวนต่อวันประมาณ 5 ล้านบาทต่อวันเพราะว่าเขาขายทุกอย่างจริงๆค่ะคุณสุวิชัยปากกาหมวกเสื้อยืดดินสอขายทุกอย่างจริงๆ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูค่ะร้านที่ขายของถูกต้องตามลิขสิทธิ์นะคะถูกต้องอย่างถูกกฎหมายนะคะว่าเขาขายอะไรบ้างซึ่งคาดว่าน่าจะสร้างรายได้มหาศาลพอสมควรค่ะสำหรับปักกิ่งนะคะ ตุ๊กตาเลยนะคะก็สารพัดรูปแบบสารพัดไซส์นะคะมาทั้ง5ตัวก็มี5ตัวนี้นะคะราคาก็อยู่ที่208หยวน208หยวนก็ตกอยู่ที่ประมาณ 1,000 บาทตัวละ200บาทค่ะ หรือว่าถ้าแยกเดี่ยวแต่ตัวใหญ่หน่อยตัวใหญ่หน่อยนะคะตัวหนี เดี๋ยวหาราคาก่อน108หยวนค่ะก็ตกประมาณ500บาทนะคะตัวนี้ ส่วนอย่างอื่นเนี่ยก็จะมีทุกอย่างที่คุณคิดได้แหละค่ะพวงกุญแจ ยกตัวอย่างนี่นะคะพวงกุญแจ อันนึงก็ตกประมาณ29หยวนประมาณสัก140บาทประมาณนั้นนะคะ นี่เสื้อ ยืดนะคะ96หยวนค่ะก็ประมาณ500บาท มาดูอย่างอื่นบ้างจะแพงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ จะเป็นต่างหูนะคะ สัญลักษณ์โอลิมปิกก็มีเป็นสร้อยคอหรือว่าสร้อยข้อมือ ก็มีให้เลือกซื้อเหมือนกันนะคะ ถัดจากพวกจูเวลรี่นะคะแว่นตาก็มีค่ะ แว่นตา ตก 1,000 หยวน 1,080 หยวนนะคะก็ประมาณ 5,000 บาทแล้วค่ะ คือจะมีพวงกุญแจให้ด้วยนะคะที่เป็นสัญลักษณ์โอลิมปิกแบบนี้ แล้วก็ตรงขอบแว่นตาค่ะจะบอกนะคะ ว่า โอลิมปิกปักกิ่ง นี่เซตกาค่ะ เซตกาโดยมีมาสคอตทั้ง5ตัว โดยมีมาสคอตทั้ง5ตัวนะคะ ทั้งชุดเลย 666 หยวนค่ะ ก็ประมาณ 4,000 บาทประมาณนั้นนะคะ อย่างอื่นนะคะอาจจะให้ลูกๆหลานๆหรือว่าเด็กๆนะคะ อย่างเช่นเครื่องเขียนก็มีนะคะ สมุดนะคะ อันนี้ตัวหญิงหญิงข้างในก็ไม่มีอะไรอะค่ะ เพียงแต่ว่าจะมีการเขียนเอาไว้ Beijing 2008 แบบนี้ก็ตก 18 หยวนค่ะ ประมาณ 100 บาท ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นของที่ระลึกเอาไว้ตั้งโชว์ที่บ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญหรือว่าจะเป็นมาสคอตทั้ง 5 ตัวแต่ว่าเคลือบทองคำล่ะแบบนี้ 580 หยวนค่ะ ก็ประมาณ 3,000 กว่าบาทสำหรับใครที่ติดใจสนามรังนกนะคะ ก็เอาไปตั้งเอาไว้ที่บ้านได้ค่ะ กับแบบจำลองแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดเป็นเงินก็ตกอยู่ที่ 1,580 หยวนนะคะ ประมาณสักคูณ 5 เข้าไป 7,500 บาทประมาณนั้นนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ คบเพลิงเขาก็ยังมีขายแต่เป็นแบบจำลอง 2,900 หยวนค่ะ ประมาณ 14,000 บาทค่ะ Which product sells well?
Can I show you this one? This were very popular here, and this very cheap. And this is the very popular five of them, right?
This is the most popular.
Yes, this is the fire. So it's that means the passion. So others is the compared. This one is very popular for the foreigners. So it's the panda, right?
That's right. What about the more expensive products? Do they sell as well?
Yeah, sure. For example, the gold, pure gold, and the silver are very popular here.
You can show me. You can lead me.
Yeah, sure. Nest of birds, bird's nest.
Bird's nest?
Yes, the stadium. It's the gold, the silver. It's very popular
You mean real gold?
here. Real gold here. Only the nest.
Are most customers Chinese or foreigners?
Actually, both of them. But the foreigners are like the ties, the t-shirts, and the pins, the keychains, and something for cell phone or keys, and the cup, the hats, something like that.
แต่เรื่องของปลอมก็มีปัญหาเหมือนกันนะคะ
ก็จีนก็ถูกเขากล่าวหาว่าปลอมของตอนนี้จีนทำเองก็โดนปลอมบ้างใช่ไหมครับ
อันดิฉันให้ดูเลยอันนี้เนี่ย
อันนี้ของปลอมเหรอ
ให้คุณสุทธิชัยเดาว่าจริงหรือปลอม
อ่า
ให้คุณสุทธิชัยเดา
อืม
ว่าจริงหรือปลอมฮะ
มันดูจริงอ่ะ
มันดูจริงแล้ว
มันดูคล้ายกับของจริงมากเลยอ่ะ
แปลว่าคิดว่าของ
แปลว่าผมเชื่อว่ามันไม่จริง
เพราะ
เพราะว่าผมสืบทราบราคามาแล้วมันถูกกว่าที่ควรจะเป็น
คือขายกันค่อนข้างเกลื่อนนะคะในปักกิ่งนะคะอย่างเงี้ยขายกันทีเป็นแพ็ค5อันหน้าวัดหน้าที่ไหนก็มี10หยวนเองค่ะ
ครับ ครับ 50
50 บาท แต่ดิฉันก็
5 ตัว50 บาทตัวละ 10 บาท
5 ตัว 50ตัวละ10 บาท
แต่คุณอยากกลับไปวันรุ่งขึ้นน่าจะเหลือ20 บาทก็ได้
คือขนาดว่า10นี่ก็ถูกแล้วใช่ไหม10 หยวนคุณป้าที่มาขายก็อายุเยอะแล้วก็อุตส่าห์ต่อเขาเหลือ8หยวนค่ะ
ครับ
ในที่สุดได้มา8 หยวนเขาก็ขาย
แล้วก็ขาย นั่นสิครับนี่เป็นส่วนสำคัญที่เรานำมาวิเคราะห์เพราะว่าคุณวินารัตน์นำทีมงานไปเจาะทุกด้านทุกประเด็นแต่อาทิตย์หน้าครับเป็นตอนสุดท้ายที่เราจะไป เจาะถึงหลายๆจุดใหม่ที่อยากให้ ท่านผู้ชมคนไทยได้รู้จักการเตรียมตัวของปักกิ่งต่อกีฬาโอลิมปิกอย่างละเอียด
สัปดาห์หน้าเรายังจะเกาะติดปักกิ่งโอลิมปิกไปดูกันนะคะว่าผลกระทบที่โอลิมปิกจะมีต่อการท่องเที่ยวของจีนนั้นมีอะไรบ้างและที่สำคัญจะพาทุกท่านนะคะไปดูเบื้องหลังความสำเร็จของนักกีฬาจีนไปดูกันถึงโรงเรียนสอนกีฬาซึ่งเขาสอนกันตั้งแต่ตัวเล็กๆเป็นยังไงบ้างอาทิตย์หน้าเจอกันค่ะ
สัปดาห์หน้าไปดูเลยครับว่าจีนเขาฝึกนักกีฬาเขาอย่างไรกันแน่เป็นเบื้องลึกที่ ไม่ค่อยได้เห็นครับจะนำมาเสนอให้ท่านผู้ชมรายการชีพจรโลกได้เห็นเป็นครั้งแรกวันนี้เวลาหมดแล้วครับคุณวินารัตน์กับผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ